มีงาน birthday show ครับเนี่ย
นักแสดง
ลิเก อย่าเสียงดัง
โอเคเลยตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางแก้วนะครับ ดูนะครับเด็ก วิ่งเล่นอยู่ฝั่งนี้แล้ว ได้อะไรได้อะไร ได้อะไรครับ ใบบัวเหรอใบผักอ่ะมันขาดหรือว่าหยิบมา
ถ่ายรูปไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องโมธีรวิทย์ครับ
ถ่ายรูปเลย เอ้า ลิเกเด็กอ่ะ birthday show ครับเนี่ย
นักแสดงจากซีรีส์ ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ ติดตามผลงานได้ครับกับ
เท้าไปไหนอ่ะ
โยมก็ไปทางด้านโน้น ออกมาแล้วก็หันหน้าไปทิศเหนือ แล้วก็ปิดทอง
ไม่เอาตังค์มา เนี่ยเดินรอบโบสถ์นะ เขาเดินทำเขาเดิน รอบโบสถ์ทำบุญไง ทำบุญหลอดไฟ
สำหรับญาติโยมที่เป็นเจ้าของดอกไม้
เอาเดินรอบโบสถ์ดูมั้ย ลงนะ ลงนะหน้าทองนี่เขาลงนะหน้าทอง <laughs> ลงหน้าหน้าทองอะไรนะเนี่ยเขาลงหน้าหน้าทอง นะ บ้าไม่ได้ตังมาสักบาท อ๋อขึ้นบนโบสถ์เหรอ ไหว้พระบนโบสถ์เหรอ ไปดิไปดิ
สำหรับญาติโยมก็ บูชาพระไปเลยครับจุดธูปจุดเทียนบูชาพระ
ถอดรองเท้าก่อน
อธิษฐานดอกไม้เสร็จแล้วก็วางเอาไว้เลยวางไว้ในถาด
ม่อนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาแล้วไปลองมาดูดิ
ก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนคนใจบุญญาติโยมทุกคนทุกท่าน เดินทางกันมา ก่อนมานั้น
เอาไหว้พระดีนะมัด
บูชา
ไหว้พระดีลูก
โยม
ไหว้พระนั่งไหว้พระดีเอาดิไหว้พระดี ไหว้ดี
โยมก็ถือว่าบูชา
สาธุไหว้ดิ ไหว้ดิ
ถ้าดอกไม้
ไหว้
ก็ขอให้อธิษฐาน
นี่ครับ
ภาพเขียนลายรดน้ำลงนะปิดทอง
อุโบสถนะ ข้างนอกสีขาวข้างในเป็นสีทองนะ
คำแท้ ซึ่งหาดูได้ยากในการปิดทองคำแท้
ทองคำแท้
สมัยนั้นทองคำบาทละเจ็ดพันบาทสมัยที่เขียนลายรดน้ำตอนนี้ก็
ครับ
บาทละสามหมื่นบาท
อันนี้ทำบุญลงศพ
มีอยู่แปดใบด้วยกันในโบสถ์ก็มีตู้ มีตู้บริจาคก็หยอดไว้ตู้ ต่อกันให้ยาวเลยโยมไหม เอาตุงมาเสียบต่อกัน
น่าจะลิเกดังบอก
ต่อกันให้ยาวเพื่อจะได้
นักแสดงลิเก
ร่ำรวย
นักแสดงลิเกไง
นำเงินต่อเงินแบงค์ต่อแบงค์มาต่อกันเลยโยมมาเสียบที่ตุงนี่เลยโยม
นักแสดงลิเก
จึงขอเจริญพร
ผ้าป่า ลอยฟ้า
ญาติโยมที่ไหว้พระเสร็จแล้วก็ร่วมบุญโยมร่วมบุญลงศพ
อะ ผ้าป่าผ้าป่า ผ้า
ใครยากร่วมบุญกระเบื้องถวายเครื่องมุงฟังถวายความร่มเย็น
ผ้าป่า ผ้าป่าลอยฟ้า
ร่วมบุญเป็นเจ้าของที่ดิน ที่อยู่ที่กินที่มีที่อาศัยเราก็ซื้อที่ดินโยม
ผ้าป่าลอยฟ้าแล้ว
ชาติที่เกิดมาไม่มีที่ดินเลย ของเราก็จะได้มีที่อยู่ที่กินที่มีที่อาศัยบางคนมีแต่ก็ยังรักษาไม่ได้ขายทิ้งหมด ที่ดินพ่อแม่ให้ไว้ก็ขายหมด ต้องไปเช่าเขาอยู่ ก็มี แล้วก็ตักบาตรพระประจำวันโยม ตักบาตรเสริมบารมีเสริมดวงชะตา ตักบาตรพระประจำวัน ลงนะ
โอเค ได้เวลากลับแล้วนี่บรรยากาศทางเข้าเนาะ
ทุ่งนาครับ
ทางเข้าทางออกวัดบางแก้วนะครับเป็นแบบทุ่งนาอย่างนี้นะครับติดไฟ
แรงๆตัดเข้า
ติดไฟอย่างนี้นะ ครั้งที่แล้วที่ปั่นจักรยานมาก็มาเส้นนี้เลยมั้งนะ มาถ่ายรูปตรงทุ่งนาเส้นนี้แหละ
แต่มันมืด
มืด
ข้างหลังมานะ จะถ่ายรูปตรงไหน
ฮะ ตรงนี้ได้บอกได้มั้ยที่เราถ่ายรูป ใช่ไหม น่าจะตรงนี้แหละต้นไม้เนี่ย ไปไปถ่ายตรงไหน
แบบนี้เลย
ไปถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แบบแบบ
ได้เวลากลับบ้านครับ
แบบแบบ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ไปหนามเล่นต่อ แบบแบบ
อ่ะ
โอ้โห
แบบหน้าโหดๆ ไม่ใช่นะครับ
เหรอ
ไม่ใช่นะครับ ไปเชียงใหม่ต่อนะครับ
นี่นะ อ๋อไปเชียงใหม่ต่อ
ใช่แบบแบบหน้าโหดๆเลย
ใครทำหน้าโหด
นั่นแหละที่มาเยี่ยมเขาแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เหรอ เหรอ
เดี๋ยวเขาทำหน้าโหดใส่อ่ะ
เขานึกว่าชูนิ้วกลางให้เขาหรือเปล่า
<laughs>
เขาเลยมองหน้าโหด
อ๋อมาทำแบบนี้เหรอลูก ไม่ใช่นะไม่ใช่นิ้วกลางใช่ไหมนิ้วโป้งใช่ไหมลูก
เนี่ยตอนนี้นะครับ เขาฝึกอยู่ รปภ
เออ
หมอก็เริ่มงาน
โอ้ยเนี่ยเจอหมาแล้วเลย ให้หมาเลยให้หมากินนี่เลย
มันจะกินหรือเปล่า
ขาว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 
รถรถรถ
มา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 
เราตั้งตั้งชื่อว่า ไอ้ดำไม่ใช่ไอ้หน้าดำ
มันบอกว่า มันบอกว่ากูไม่ได้ชื่อขาว
ไม่ใช่
อ้าวชื่ออะไร
กูก็เลยไม่มา
ชื่อหน้าดำ
ดอกอ่ะเก่านี่ไง
หมา
นี่ไงตัวนี้แหละ
หมา หมา หมาช่วยคิดเลยว่าจะส่งอะไร
โอเคแล้วจอดตรงนี้ก่อน ปลาครับ
หมาหมา
ไม่เปิดแฟลชหรอก
เห็นแล้ว
เฮ้ยจะทำกันนี้จะทำกันนี้มันไม่ใช่หมาเราทำกันได้ไง มันไม่คุ้นเคยกับเรา มันก็ไม่รู้มันก็ไม่ไว้ใจเลยลูก ทำงั้นไม่ถูกต้องลูกอันตราย เข้าใจไหมครับดูนิ่งๆหน่อยแต่ว่า เข้ามาตัวมันไงมันตกใจไง
มันก็กัดเอาเราเมื่อกี้
เอออย่าทำงั้นพยายามอย่าใกล้มันไม่ใช่หมาเรา เข้าใจไหมเรียกเฉยๆถ้าเรียกมันดูปฏิกิริยามันก่อนว่ามันจะกระดิกหางใส่เราไหมมันจะเป็นมิตรกับเราไหม ต้องดูก่อนไม่เอาไปจับเลยมันตกใจ มาดำดำดำ มามาอาหารครับ
มาเราไม่ โดนตามแม่
อ๋อมามาดำดำดำ นิ่งเลยไม่ยอมมา
ดำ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 
แล้วครับ มีตัวเดียวครับ
มีแต่คนมาเสิร์ฟมาถึงที่
เหรอ
ตามล้วนๆไปลูกไป
มันหนีไปนู่นแล้วปะ
ดำดำมาดำดำดำ
มันไปนู่นแล้วไปรถแล้วน่ะ
รถรถกินเราเดี่ยวมา ดำครับดำดำ
พ่อมึงไล่ไปหน่อยดิ เขาจะเอาอาหารให้มา
อยู่เฉยๆได้
อ๋อเนี่ยดำมาแล้วมา เพื่อนมาแล้ว
<laughs>
ถ้าเรา จับแบบนั้นนะอะไรสัก
มาดำมามากินน้ำมา
อ๋อ อืมอืมอืมอย่ามันกินเองแหละคนหนีจากมันมัน
เออตายเหรอ
อ่า
ขนาดผมมันนั่งกับผมเนี่ยผมให้มันยังไม่กินเลยแต่เผลอมันเอาไป
อ๋อเหรอ กินตอนเผลอ
แต่มันจะมองหาเพื่อนถ้าเกิดเอาอาหารมาให้มันจะมองหาเพื่อน
อ๋อเหรอเพื่อนแถวนี้เลยครับ
เพื่อนมันอยู่ข้างใน มันตัวผู้สองตัว
อ๋อ
มันจะมองหาเพื่อนมัน